สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้หยงหยีมีเมนูแซ่บๆมาฝากนะคะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนั่นเอง เรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก็จะมีกระดูกอ่อนนะคะ กระดูกหมูอ่อนค่ะ มีผงปรุงรสนะคะ น้ำปลาค่ะ ข้าวคั่ว พริกป่นนะคะ พริกขี้หนูนะคะ บุให้แหลกๆหน่อยค่ะ ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด มะนาว ต้นหอมนะคะ ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีไทยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ต้มน้ำนะคะ ให้เดือดจัดๆก่อนนะคะ นี่ก็ใส่ผงปรุงรสของเราลงไปค่ะ ต่อมาก็ใส่กระดูกของเราลงไปเลยนะคะ ทีนี้ก็ปล่อยให้เดือดอีกรอบค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันนะคะ พอเดือดงี้แล้วนะคะ ช้อนฟองข้างบนมันออกค่ะ ทีนี้ก็ใส่ข่านะคะ ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ต้มต่ออีกประมาณ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไป 20 นาทีแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่พริกขี้หนูลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ปิดไฟนะคะ สุดท้ายค่ะ มะนาวของเรา บีบลงไปเลย ชอบรสชาติแซ่บน้อยแซ่บมากก็ตามใจเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ สุดท้าย ผักของเรานะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนของเรา ลองไปทำกันดูนะคะ ทีนี้เราไปตักใส่ถ้วยแล้วไปชิมกันเลยค่ะ
ผมต้องเลือกชิ้นที่มันมีกระดูกอ่อนนะครับ เพราะผมอยากจะกินให้มันหมดทั้งชิ้นเลยได้หรือเปล่าเนี่ยนี่ชิ้นนี้โตไปหรือเปล่าเดี๋ยว เอาไว้ก่อน อันดับแรก เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดได้ใจ แสบคอกันเลยทีเดียวนี่ คราวนี้ก็ทั้งชิ้นไปเลย
เสียงอย่างน้ำกรุบกรอบ
ก็กระดูกอ่อนนี่ ข้าวเหนียวนะใช่ไหม เยี่ยมไปเลยสุดยอด เปื่อยกำลังพอดีนะครับ ถ้าเปื่อยมากกว่านี้ก็อาจจะไม่อร่อย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบายเย้